ทุกคนล้วงลับกระเป๋าซุปตามาอีกแล้ว รอบนี้ของคนโก้ใดๆแล้วคนโก้ไวมากเรื่องซ่อนกระเป๋าเงินเนี่ยทุกคน อืม นางเร็ว <laughs> อีกคนก็ไม่ทันนะ ถ้าพี่ พิธีกรไม่บอกเนี่ยก็ไม่ไม่เห็นหรอกนางเร็ว ซ่อนเร็วมากกระเป๋าเงินน่ะ แต่ยังใดๆแล้วก็ไม่พ้นหรอก อืม รอบนี้ปายเป็นคนรื้อกระเป๋าคนโก้ มีลิปตรงลิปติกมีเหมือนกันนะหูฟัง เอ่อ หายไปคนละข้าง ของปายก็หายไปอันนึง ของนุกก็หายไปอันนึง คืออะไร กระเป๋าเขาแทบพกเหมือนกันเลยนะทุกคนของในกระเป๋าเขาอะ เออ อะไรเนี่ย แฝดชัดๆ มันแฝดชัดๆน่ะ พกแทบจะเหมือนกันลิปตรงลิปติกอะไรแบบเนี้ย คือแบบว่าเหมือนกันมาก เอ็นดูจริงๆไม่มีพิธีกรก็ได้นะ ล้วงกระเป๋ากันเองเลย ทำกันเองเลย ทำรายการกันเองเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ต้องให้พิธีกรพิธีกรไปอยู่ตรงนั้นหรอก คือสงสารเขาไม่ใช่อะไร คือ มีความรู้สึกนะทุกคน เหมือนคนโก้ขิง ดูเวลาเขาทำอะไรให้ปายดิ เหมือนเขาขิง เหมือนเขาแบบ อืม ไม่รู้ความรู้สึกตัวเอง หรือเรา ด้วยชิปคู่อะหรือเปล่า ใคร ใครดูแล้วใครรู้สึกเหมือนบุ๋มบ้าง ใครรู้สึกเหมือนบุ๋มบ้าง แล้วเก้าอี้เขาก็ให้คนนั่งคนละตัวนะ แต่ดูช่องว่างระหว่างเก้าอี้คนโก้ที่จะ ถ้าเป็นโซฟาเนี่ย ปลายตกเก้าอี้อะ ดู ดูข้างคนโก้อะ คือแบบ ชิดเลยจ้า คือแบบเก้าอี้เอียงอะ พื้นไม่เสมอกันหรือยังไงไม่รู้ มีใครรู้สึกเหมือนบุ๋มบ้างเนี่ย เขาขิงเราหรือเปล่า คือเวลาออกทีวีนะ นุกเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบชัดเจนนะทุกคน ความชัดเจนของเขา ปายเขาก็ชัดเจนนะ ยอม ดูเหอะ
ที่พ่อเป็นตำรวจครับสายสืบอะไรเงี้ย
อ๋อต้อง
อืมเอาไปไงพี่
ห้ามเหรอเขาห้ามเปิด
เขาห้ามแกะ
มันจะแกะออกทำไม
กูสวยแล้วคุณทำ กระเป๋าโอเค หยวนหยวนกันหยวนหยวนกันให้ได้เสมอนั่นแหละ
ไหนนี่ ใส่ใส่ใส่มึงดู
พี่หลีเอา
โอ้ยมันสิต่างกันมึงไหนเนี่ย
เฮ้ยก็ให้ได้เสมอเปิดให้เบิร์ดเปิดให้เบิร์ด เปิดให้เบิร์ดหลวด
เอาก่อนยังอ่ะ เอามาเบิ่งดูกระเป๋าเงินอ่ะ
ของส่วนตัวนะครับ
เอามาเบิ่งดู
ของส่วนตัวนะครับ
เอามาดู
แล้วเมื่อกี้อะเมื่อกี้
เออมันคืออะไรเออนี่ออกอันนี้ออกจากกระเป๋าเลยของส่วนตัว
เคยได้ยินเคยได้ยินคำว่าพังพลาดไหม
พังพลาดพลาดพังอะไรหูฟัง
ต้องมีหูฟัง
แล้ว หูฟังทำไมเหลือคันเดียวครับ
มันหายครับ
มันไปไหนครับเนี่ย
ไม่รู้มันหาย
โอ้แล้วมันระดับวิถีซุปตา
ยังไงอะคู่นี้อะอันนี้ก็ดู
ระดับวิถีซุปตาทำไมใช้หูฟังแค่อันเดียวครับ
มันหาย
หวานแหววมุ้งมิ้ง
พอดีแหละ
เข้ากับหน้าตาไงพอทาปุ๊บอะไร
อืม
ใช่
นะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูคุณกระทา เออเห็นไหมเขาต้องมีการทา อ่ะเราโชว์ของเขาบ้างเราโชว์บ้างเออ
โอ้สั่นจุดๆอยู่
โอ้ทาได้ได้จืดจางมากเฉยชามาก
โอ้พกยาด้วยเหรอครับ โอ้
เอาไม่เคยได้ยินเหรอ
อะไรครับ
พกยามาด้วยเหรอ
อะไรพกเมียมาด้วยเหรอครับ
พกยามาด้วย
นิดนึงก็เอาเนาะ เออ
ตุ๊กตามีเงินเยอะนะครับ นี่เขาชอบให้เพื่อน
อย่าอย่าอย่าไปรวมอย่ารวมอย่ารวมอย่ารวม
คนละกองคนละกอง
นี่นี่อย่ารวม
เขาชอบให้เพื่อนยืมเงิน
คือไม่ใช่กฐินผ้าป่าเขาต้องรวมแล้วค่ะ
อย่ารวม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 
พวกปากกาเหมือนนักธุรกิจ
อ่ะเราเทียบเทียบกันนะปากกาครับ
เอออ่ะอ่ะถืออ่ะถือเทียบกันเลยอันนี้
นี่ครับ
เป็นยังไง
เอาลองเขียนลองเขียนดูเขียนเขียนลงไป
อืม ไม่ออกว่ะ
ผิดด้านครับ
พ่อทุกเมตรนะคุณขา
ไม่ทำไมลบได้วะ ที่แสดงว่าถ้าเขียนใส่มือคนก็ต้องลบออกสิ
อ่ะไม่รู้อ่ะ ต้องลองดู
คิดคิดว่าลบออกไหม
ไม่แน่ใจว่า
แต่แต่ก็คิดว่าลบออกใช่ปะ
เราเราบอกอยู่มั้ง
ลองดูสิ อ่าอ่าลบสิ
อ่ะ
อ่าหัวใจหัวใจ อ่าตายแล้วลบไม่ออก
ทำไมไม่ออกอ่ะ
ออกว่ะออกขี้ใครออกแล้ว
โอ้ยมันลายอ่ะ ฉันลบ